ว่ากันว่าไอ้หมอนี่มันไม่ค่อยชอบไปทางหลัก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่มันเลือกที่จะไปเมืองรอง ก็มักจะได้คอนเทนต์ที่คนอื่นๆ ไม่ค่อยจะได้เจอเสมอๆ เช่น การไปเจอโรงคั่วบ้านป่า กลางสวนป่ายางที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง ซึ่งจะมีใครเชื่อว่ากลางป่าแบบนี้ จะมีร้านกาแฟรสชาติดีๆ และมีนักชงกาแฟเก่งๆ อยู่ด้วย ที่นี่เขาจะให้ลูกค้าคั่วกาแฟเอง บดเองและชงเอง ซึ่งดูเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมครับ ใช่ ธรรมดาแหละ แต่ในความธรรมดานี้มันกลับมีความพิเศษซ่อนอยู่ เพราะขณะที่เรากำลังคั่วบด รวมไปถึงชงกาแฟแก้วสำคัญ เราก็จะได้คุยกับพี่ก๊อฟเจ้าของร้านและเจ้าของโรงคั่วกาแฟแห่งนี้ เกี่ยวกับการใช้กาแฟ การแคมปิ้ง และการรวมกลุ่มกันของคนที่กลับมาอยู่บ้านเกิด เพื่อพัฒนาชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวให้ยั่งยืน อันนี้น่าสนใจมาก เราสามารถนั่งคุยกับพี่เขาได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย
เมื่อก่อนพี่ก็ไปอยู่นครศรีธรรมราช ไปเปิดร้านกาแฟนี่แหละ แล้วก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว โห เมื่อก่อนเที่ยวดุขับบิ๊กไบค์ด้วย ไปทั่ว แต่สุดท้ายเราก็พบว่าอยากกลับมาหาที่สงบสงบอยู่ เลยทำร้านนี้ขึ้นมา มาทำกาแฟกินเอง แล้วก็กางเต็นท์หรือว่าแขวนเปลหลังบ้านนี่แหละ
คุยกับแกไป จิบกาแฟโรบัสต้าที่เราทำเองไป เป็ดเองก็เริ่มมีความคิดเล็กๆก่อตัว ที่จะกลับไปทำร้านกาแฟ และทำลานแคมปิ้งที่บ้านอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว คือไม่มีเงินนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าที่นี่โรงคั่วบ้านป่า เป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เป็ดอยากจะแนะนำให้ตรงมานั่งคุยกับเจ้าของ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการใช้ชีวิต จากผู้ชายคนนี้ไปไม่มากก็น้อยทีเดียวครับ และสุดท้ายการออกไปนอกเส้นทางที่คนอื่นเขาไม่ค่อยจะไปกันเนี่ย อาจจะทำให้คุณได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่อยู่นอกสายตา และทำให้คุณหลงรักมันก็ได้ครับ